สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาแม่พันธุ์นะครับหมูชมพูน่ารักกรอบสีม่วงนะครับลองเอาไปผสมกับ หมูพ่อพันธุ์นะครับกรอบสีทองเหลืองอลามดูนะครับ มาดูกันว่าถ้าผสมกันนะครับโอกาสจะได้กรอบสีทองนะครับจะมีหรือเปล่านะ
A few moments later.
ตัวแรกที่ผมผสมครับเดี๋ยวเอาไปผสมกับหมูรสซิ่งดูนะครับ ผมจะผสมแบบเพียวนะครับโดยใช้แต่น้ำยาเร่งคลอดนะครับ มาดูกันว่าจะได้เป็นหมูพันธุ์อะไรนะ ผมกดเร่งคลอดเสร็จนะครับแล้วก็ให้น้องหมูนะครับกินอาหารนะอ่ะตามด้วยเร่งคลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นตัวอะไร ได้มาเป็นหมูโจรสาวนะครับ <laughs> ตัวนี้ผมก็ขอขายแล้วกันนะครับ ครั้งที่สองครับผมก็จะมาผสมมันกับพ่อหมูกรอบทองเหลืองอร่ามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นพ่อหมูนะครับปักเป้าชมพูนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้เป็นตัวอะไร รอบนี้นะครับผมจะใช้น้ำยาเร่งคลอดนะครับโดยไม่ให้อาหารเลยนะครับสองรอบติดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เป็นน้องหมูตัวอะไรนะ ได้เป็นน้องหมูแวมไพร์นะครับโอเคครับผมขอขายแล้วกันนะเพราะไม่ได้ใช้นะครับ รอบที่สามเนี่ยผมลองมาผสมแบบพิเศษดูนะครับ โดยใช้นะครับหมูพ่อพันธุ์นะครับเป็นหมูลูกเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาปรับยีน X นะครับ ต่อด้วยใช้น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ สูตรของผมนะครับผมจะใช้น้ำยาบำรุงครรภ์ก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำยาปรับยีน X นะครับ แล้วก็ให้ อาหารน้องหมูหนึ่งครั้งนะครับ พอให้อาหารเสร็จนะครับก็ใช้น้ำยาเร่งคลอดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็เร่งคลอดอีกทีครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ ตัวแรกที่มาแล้วเป็นหมูชนเผ่าชายนะ ไม่ได้ใช้นะครับขอขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองเป็นหมูตุ๊กตาหมีหนุ่มนะครับ รอบนี้คือเกลือมากนะครับเพื่อนๆครับคือไม่ได้กรอบทองเลยนะครับรอบนี้นะ คือส่วนมากนะครับผมจะผสมนะครับ จะได้เป็นกรอบทองนะแต่รอบนี้คือเหมือนมันจะปรับเรทนะครับ มารอบที่สี่ครับ เดี๋ยวลองผสมกับ หมูอะไรดี เอาเป็นหมูเย็นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะ รอบนี้นะครับผมจะไม่ให้อาหารเลยนะครับผมจะใช้น้ำยาเร่งคลอดเลยครับ มาดูกันว่าจะได้เป็นน้องหมูพันธุ์อะไรครับ โอเคได้เป็นน้องหมูสลามกลิ่นมะนาวนะ รอบนี้ก็เกลือนะครับคือผมไม่ได้ใช้นะครับสำหรับน้องหมูนี้นะผมก็ขอขายทิ้งเลยแล้วกันนะครับ รอบที่ห้ารอบสุดท้ายนะครับ ใช้แม่พันธุ์ตัวเดิมนะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปผสมกับหมูอะไรดี เดี๋ยวขอหาก่อนนะ เอาเป็นหมูเอนโจโร่แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นน้องหมูพันธุ์อะไรนะครับ รอบนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นน้ำยาเร่งคลอดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งคลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้องหมูกัน โอเคครับ ได้เป็นหมูเฝ้าบ้านนะครับ <laughs> เกลือมากนะครับสำหรับรอบนี้นะ คือไม่ได้หมูกรอบทองมาสักตัวเลยนะครับ กรอบสีส้มก็ไม่มีออกสักตัวเลยนะ เหมือนกับว่าเกมมันแอบปรับเรทนะครับ มาพูดถึงท้ายคลิปนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมแจกเป็นน้องหมูปักเป้าไปนะครับ ให้ทายว่าผมเกิดวันที่เท่าไหร่นะ คือผมลงคลิปไปนะครับ แล้วทีนี้ YouTube มันแจ้งเตือนปิดการมองเห็นคอมเมนต์นะครับ ทำให้ผมไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาแจกใหม่ละกันนะครับ เป็นหมูชมพูปักเป้านะครับ กรอบทองเหลืองอลามนะ แค่เพื่อนๆนะครับ ทายว่าผมเกิดวันที่เท่าไหร่นะ ให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เป็นตัวเลขนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ตามนี้เลยนะ ถ้าใครทายถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทักไปในใต้เมนต์นะ แล้วก็ส่งหมูชมพูปักเป้านะครับ เป็นของขวัญให้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ